เอาละท่านผู้ชมและ ห้า นาทีผ่านไปบรรดากลุ่มน้องๆก็ได้แปลงกายพร้อมด้วยความสนุกสนานในการเลือกเครื่องแต่งกายและในตอนนี้น้องๆทั้งสิบเอ็ดคนก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะพรีเซนต์ตัวเองให้แก่ไอ้ใหญ่ได้เบิ่งกันเริ่มต้นจากน้องลินดาเชิญ
อ่าสบายดีน้องลินดาวันนี้ไอ้อยากถามว่ามื้อนี้น้องกันได้คิดในธีมว่าจะแต่งตัวไปงานเลี้ยงประมาณใด
โดยเขาคิดว่าเขาจะไปงานเลี้ยงสละโสดของหมู่มั่นใจออกมาเป็นโตของเขาเอง
ถือว่าตัวเป็นคนที่ค่อนข้างจะฉลาดในการเลือกเครื่องแล้วก็ให้มันเข้ากับบุคลิกของตัวเองแต่ว่างานเลี้ยงสละโสดไอ้คือว่าสีนี้นี่คือสีโบเหมาะบัดใดคันโดยรวมมันค่อนข้างโอเคเลยแหละ
ไอ้ใหญ่เราบอกว่าเรามักเขาที่สุดก็ต้องเป็นเขาแหละ เรื่องธรรมดาแล้วลินดาเนาะ
น้องนก
สุดที่เราเลือกมานี่แม่นสุดเกี่ยมไปงานทำใบประกาศ
ค่อนข้างโอเคเลยแหละแต่ว่าบางอย่างมีจุดแบบโตได้แต่งออกมาได้ลุกทั้งเกิบทั้งสุดค่อนข้างจะน่าฮักแต่มีอันหนึ่งที่ไอ้คัดตาหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องโมงกับเรื่องแหวนอยู่เบื้องซ้ายมือนี่มันบ่ค่อยเข้าบันไดถ้าสุดตัวนี้ถ้าตัวบ่มีจุดจุดนั้นไอ้คิดว่าไอ้ให้คะแนนค่อนข้างสูงเลยแหละทุกอย่างไม่แต่จุดน้อยๆมันก็สำคัญ
คันนกบ่คาคือเราติเรื่องโมงกับแหวนนกว่าหวานอะลูกหวานนกว่านกอะมีสิทธิ์อยู่นะ
คนต่อไปขอเชิญน้องตุ๊ก
ติ่มที่อ่ะตุ๊กใส่มือนี่คือออกไปออกงานอ่ะเปิดโตรถเก๋งยี่ห้อหนึ่งโดยบ่หวือหวาหรือว่าสีสันโดดเด่นเกินไปอ่าเน้นอ่ะสีแบบโทนเบิ่งแล้วสบายตา
ค่อนข้างได้มาโอเคโดยที่ว่าตูที่บ่เลือกอย่างที่มันหลายเพราะเนี่ยเราสุดมันจะมีไม้อย่างอยู่แล้วแล้วก็เรื่องเกิบเรื่องอย่างก็ค่อนข้างจะเข้าได้เลยตัวนี้ไอ้จะบอกขอคอมเมนต์หลายแต่โดยรวมมันค่อนข้างโอเค
บ่มีอย่างติเลยเพนว่าเข้ากับติ่มงานเลยกะ perfect เรามากเนาะในการแต่งตัวในสุดนี้
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมั่นเนาะและขอเชิญน้องปุกกี้
กี้เข้ากับสุดนั้นหลายแบบเราเป็นคนขาวแล้วสุดกับสีบัวและใส่ออกมาละเด่นเลยแบบคนอื่นดับไปเลย
ตอนแรกที่เห็นเลยแมนปุกกี้เลยเสื้อผ้าทุกอย่างเราแมทแมทเข้ากับบุคลิกกับโตเราทุกอย่างเลยแบบปุกกี้แน่นอนฟันธงว่าปุกกี้ปุกกี้แบบแนมปุ๊บเห็นปั๊บแล้วอืมปุกกี้แน่นอน
มื้อนี้น้องจะไปงานเลี้ยงจะส่งหมู่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ
ในทีมแล้วบันนี้ทีมตรงมาตัวอยากเป็นลูกสาวประมาณไหนเดี๋ยวบอกไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ประมาณหวานๆปนเซ็กซี่นิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นสไตล์น้องอยู่แล้วนะ
ตอนยิบสุดมาก็มั่นใจเข้ากับตัวเองเลย
โดยรวมที่ตัวเลือกมาเมื่อนี้มันค่อนข้างลงตู่ แล้วก็เข้ากับลุคของโตละบ่มีอหย่างที่หลายเกินไป
ย่องเฮาตลอดนะย่องแบบเออบ่มีบอนติบอนอย่างเลย เรามักอันนี้คือความพอดีบ่หลายเกินไป
ขอเชิญน้องป่าน้อย
เอาโอเคสั้นขอเชิญน้องปาน้อยเสนอหน่อยหนึงก่อนว่ามื้อนี้ในไปในธีมงานหยัง
สุดที่น้องใส่แม่นน้องใส่ไปในงานเปิดโตของสินค้าแบรนด์เนมเลย ส่วนตัวแล้วก็มักสุดแบบนี้เป็นสีแดงก็มักส่วนตัวแล้วหั้นนะก็มัก
สุดตัวนี้มันมีจะมีโบอยู่นี่แล้วมันโบนี่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วบ่ใส่ใส่คอเลยจะโอเคกว่าไส้นี่มันมีแต่ไส้เดียวบ่หรือว่าจังได
เห็นเห็นมีไส้เดียว
มีไส้เดียวบ่
เลย
ฉะนั้นไอ้เบิ่งบางแล้วเบิ่งใส่มาออกมาค่อนข้างจะลมเกินไปแด้เอียงกันไปแด้ด้วยสีด้วยโบ ถ้าไอ้ว่าคันโตเลือกเกิบสีดำมันจะแมทช์กับอ่าโบนั้นโตหลายกว่า
มื้อนี้ก็ถือว่าออกมางามอยู่แล้ว
แล้วต่อไปเนาะขอเชิญน้องตุ๊กตา
อ่าขอน้องตุ๊กตา present ตัวเองก่อนว่าเป็นอะไร
จะเป็นในลุคของ working woman ที่ไปกินข้าวกับลูกค้า อยู่อ่าอาจจะเป็นสถานที่คาราโอเกะอย่างประมาณนี้ ตอนทำอิฐก็มั่นใจมั่นใจคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ถึง
ก็คือไอ้เห็นว่าขั้นการพบลูกค้าโตต้องคิดไว้อย่างหนึ่งว่าโตเป็นผู้บริหารหรือผู้บผู้จัดการของบริษัทใดหนึ่งโตต้องแสดงให้เขาเจ้าเห็นว่าโตมีความน่าเชื่อถือ เบิ่งแล้วบ่ต้องมีอย่างหลายเกินไป แต่ไอ้เบิ่งตัวโจทย์ออกมามันจะออกเป็นเจ้าว่าเฮ็ดเวียกกับบ่แม่นเจ้าสาวหวานกับบ่แม่นมันเบิ่งคือแบบว่าอีหยังมันคือว่าแบบมายุมายะไปเบิด
เออโอเคบ่เป็นหยังเราอาจจะเบิ่งต่างต่างจากเฮา
อ่าขอเชิญน้องน้อย present ตัวเองหน่อยหนึง
ในการนุ่งแต่งตัวในมื้อนี้เลี้ยงส่งหมู่ไปต่างประเทศ
อยู่สถานที่ประมาณใดพอฮู้บ่
สถานที่ก็จะเป็นบ้านแต่ว่าก็จะจัดงานหรูงานใหญ่หั้นนะ มันเป็นแบบที่เฮามักหั้นนะพยายามปรับให้มันเข้ากับเซฟเฮาให้ได้
ถ้าเป็นงานเลี้ยงแบบนี้เกิบนี่ผิดละบ่เข้ากับธีมของเสื้อผ้าเพราะว่าสีของตัวเป็นโทนที่ว่าเบิ่งสบายสบายตาบัดเกิบสีดำเชียนะ
โอเค คนต่อไปน้องมีเชิญ
เลือกสุดมื้อนี้ว่าสุดนี้ก็โอเคแล้ว
ขอเชิญน้องนี present ตัวเองขึ้นมา
น้องคิดว่าน้องจะไปเกี่ยวกับงานกินเขาเว็บสร้างสรรค์กับหมู่ผู้หญิงธรรมดา
ถ้าเว่าเรื่องหวานมันเหมาะกับบุคลิกโตตัวก็ค่อนข้างสลาด แต่เกิบนี่บ่เข้ากับสองสุดเลยอ่ะสุดที่มันเป็นดอกไม้มันมีลายอย่างหลายอยู่แล้วเนาะแต่บัดแนมไปเบิ่งใส่คอ มันมีอย่างมาอีกค่ะนะใส่คอบ่ต้องใส่ก็ได้หรือว่าใส่เป็นตั้งหูแบบนะหักนะหักไปก็จะดีกว่า
ในตอนนี้ขอเชิญน้องจุน
อ่าขอเชิญน้องจุน present ตัวเองหน่อยหนึง
จะไปในงานคอนเซปต์สีบัว เป็นงานเลี้ยงส่งหมู่ไปเฮียนต่างประเทศ
หนึ่งบุคลิกหวานๆมันเป็นอย่างที่เข้ากับตัวอยู่แล้ว แต่มีอันหนึงที่ไอ้อยากตีก็คือว่าเกือบมันก็เบิ่งคือว่ามันหลายไปละจักมันจีหนามจักอหย่างพัดใส่คอกับเบิ่งคือว่าหลายเกินไปกระเป๋าอีก แต่ว่าเรื่องสีมันค่อนข้างโอเค ฉะนั้นถ้าในสุดๆนี้ตัวเลือกเอาเกิบที่เรียบกว่านี้มันจะโอเค หรือว่าคันใส่เกิบตัวนี้ใส่คอเอาออกไป มันจะเฮ็ดให้ตัวเบิ่งออกมาเด่นโดดเด่นกว่านี้หลาย
ต่อไปขอเชิญน้องเป
งานเป็นงานเลี้ยงรุ่นที่เฮียนจบไปแล้ว และคอนเซปต์แมนคอนเซปต์สีขาวสาวหวานที่แต่งตัวแบบเรียบง่าย และที่เลือกชุดนี้มาเพราะว่ามันเข้ากับทรงผมในมื้อนี้ไผๆก็ย้องว่าเออชุดนี้เข้ากับเป้ได้อย่างนั้นนะ
ก็โดยทั่วไปตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเค แต่คะแนนก็จะอยู่ประมาณ หก เจ็ด แต่จะบ่ได้เป็นตัวจุดเด่นของงานในมือนั้นจะเป็นว่าคนงานมากับร่วมงานปกติทั่วไป
มั่นใจในระดับหนึ่งพอมันก็บ่ได้เป็นชุดที่ขี้ฮ้ายหลายนะก็มันก็เข้ากับตัวเขาอยู่
และสำหรับคนสุดท้ายเนาะขอเชิญน้องสอน
อ้าวขอเชิญน้องสอน present ตัวเองน้อยหนึ่ง
มื้อนี้น้องก็มาในธีมแบบผู้สาวที่เฮ็ดเวียกที่มีหน้าที่การงานอยากจะสูงหลายเติบจะไปงานเลี้ยงอาหารเที่ยงระดับผู้บริหาร แล้วเราเป็นแขกรับเชิญไป
และเบื้องทั่วไปค่อนข้างมากเลย แต่ว่าต่างแต่มีจุดที่ว่าขัดตาน้อยหนึ่งเรื่องเกิบนี่ก็บ่ค่อยจะขัดน้อยหนึ่งกับเรื่องอันที่สองแมันใส่คอ ถ้าว่าปลดใส่คอตัวนี้ออกไปแล้วมันตัวนี้จะสุดนี้มันจะค่อนข้างโอเคเลย
ยังดีที่แบบเออเลือกออกมาแล้วก็โอเค
ฉะนั้นตอนนี้ไอ้ขอเลือกเบิ่งว่าสามคนที่ว่าถึกใจแล้วก็มีอยู่ในใจของอาเองอยู่แล้วเนาะ
คิดอยู่ในในใจว่าเฮ้ยแบบต้องได้คลาสนี้เขาต้องได้ เออ
มีคือว่าน้องคนทำอีท
น้องลินดา
โอเค อันนี้ก็เป็นสาวลุกมั่น เบิ้งเป็นตัวของตัวเราเองดี น้องปุกกี้ผู้ที่สองสาวหวานแต่แบบมีความเซ็กซี่หน่อยหนึ่งผู้ที่สามเป็นสาวไว้เฮ็ดเวียกผู้สุดท้ายเลย
น้องสอน
โอเค ในตอนนี้เขาได้มา สาม คนที่ว่าอยู่ในใจไอ้ละ แต่ สาม คน สาม บุคลิก
ได้หนึ่งในสามก็ถือว่าอืมเขากับมีคลาสน้อยหนึ่ง
คนอื่นก็แต่งตัวได้ดีอะนะ ก็มีคือๆว่าอยู่ว่าตัวเองสีได้
ไอ้ใหญ่เราบอกว่าเรามักเฮาที่สุดก็ต้องแม่นเฮาแหละ
มาในตอนนี้เรามาเลือกกันว่าหนึ่งคนที่จะเป็นผู้ชนะเลิศภายในมื้อนี้ที่แต่งตัวดีเข้าคอนเซปต์เข้าสไตล์และ present ให้ไอ้ใหญ่ฟังได้ดีที่สุดจะแม่นผู้ใด ขอเชิญไอ้ใหญ่เลือกเลย
โอเค และขอแสดงความยินดีกับน้องปุกกี้เนาะแต่งตัวได้ชนะแคมเปญมื้อนี้
ในที่สุดเฮากะเฮ็ดได้ อันนี้เป็นเทื่อแรกเลยที่แบบชนะการแข่งขันโคตรดีใจเลย
น้องปุกกี้แล้วเป็นคนที่ว่าแบบค่อนข้างที่ว่าฉลาดในการเลือกเครื่องที่เข้ากับบุคลิกตัวเอง การแต่งตัวบ่จำเป็นต้องว่าหลายอีหยังก็หลายไปหมดแต่เราเบิ่งเบิ่งแบบละเบิ่งแล้วสบายตาเบิ่งแล้วเอ่อมีความเป็นตัวของเรา และไม่ตีตอบโจทย์ที่ว่าเราเสนอ present ตัวเองออกมามันถูกต้องตามโจทย์เราเลยนี่แหละเป็นอย่างที่ว่าคือให้เราได้ทีหนึ่ง
ที่จริงบุกกี้กะเฮ็ดได้ดี แล้วนุ่งเข้ากับสเต็ปเราแล้วก็ตอบคำถามได้ถูกใจของไอ้ใหญ่หลายก่อนเฮา
ยอมให้น้องซะเนาะน้องกะโอเคแต่งได้โอเคดีบุนี้งาม
เหมาะกับเรา เราจะออกแบบสไตล์แบบเซ็กซี่หวานๆที่ว่าเราแต่งออกมากับบ่หลายหลายบ่หลายเกินไปอย่างนะ เราเป็นคนงามอยู่แล้วเราก็เลยอีอย่างน้อยหนึ่งกะงาม
และสำหรับผู้ที่ว่าชนะเลิศในการเฮีย Skill Class ของพวกเราในมื้อนี้แมนจะได้รับ gift voucher จากเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ในการช้อปปิ้งนั่นเอง
ว้าว ดีใจนะ
เคยชนะเธอหนึ่งเขาก็บ่ได้หยังแต่คนอื่นชนะได้รางวัล เฟลเลยบ่แฟร์
กับบ่เข้าใจคือกันว่าเป็นอย่างปุกกี้ได้ คือแบบย้ำไหนกับแบบนี้ตลอด ได้แบบเดียวอะ
ก็แต่งได้ซ้ำหันได้หวานๆคือเก่าบ่เห็นจะมีหยังน่าสนใจ เป็นหยังคือได้สินะ
มาเว้าให้คนอื่นว่าแต่งได้แต่เทื่อเดียว แบบเดียวนี้อะนะแล้วแต่งคือเขาบอแบบคันใส่ชุดนี้ออกมาแล้วอะนะสิคือเขาบอแล้วได้คือเขาบอแล้วได้แบบนี้บอ
และในตอนนี้ทางรายการของพวกเราเนาะต้องขอขอบใจทางไอ้ใหญ่เจ้าของห้องเสื้อเมนโฟนเดอร์หลาย ๆ ที่เป็นโค้ชในการคอมเมนต์บรรดาน้องๆและก็สอนการเรียนการสอนต่าง ๆ แบบนี้ถ่ายทอดความรู้ต่าง ๆ ให้แก่บรรดาน้องๆเนาะขอขอบใจหลาย ๆ
แต่อยากบอกทีมอื่นไว้ว่าจังไดกะหนาวๆฮ้อนๆได้เนาะทีมเอเบลชนะตลอดเว้ย
เฮ้ยถ้าทีมเอลเบลสิชนะจังซี่ตลอดนะ เอาไปเลยซะ เอาไปเลยบ่อยากได้ละชนะสกิลคลาสนั่น
คันมื้อใดเมื่อยชนะแล้วก็สิให้ทีมอื่นชนะเด้อ
ปุกกี้ดีใจน้ำที่ได้ ก็แค่ขาดเฮียน เดี๋ยวเราไปสู่กันต่อเด้อปุกกี้